อ่านะครับวันนี้วันที่ สิบห้าตุลาคมสองห้าหกห้านะครับ วันนี้ ได้มาที่บ้านของคุณแม่เอ๊ะเติมทรัพย์นะครับ อันนี้เป็นเจ้าภาพในงานกฐินสามัคคีบ้าน บึงกับบ้านบ่ออุ่นนะครับวัดป่าบ้านบ่ออุ่นนะครับ ซึ่ง เคลื่อนขบวนแห่นะครับ ในวันที่สิบหกนะครับวันอาทิตย์ที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกห้านะครับ วันนี้ วันนี้เป็นวันเข้า วันงานนะครับวันงานงานเป็นวันพิธีใหญ่นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแห่ นะครับอันนี้คุณแม่ กำลัง หุงข้าวนะครับหุงข้าว อันนี้ข้าวเหนียวหรือข้าวสวยครับ อันนี้ข้าวเหนียวนะครับที่จะต้อนรับ พี่น้องที่จะมาช่วยงานกฐินสามัคคีนะครับเป็นงานกฐินสามัคคีนะครับ แต่ว่าคุณแม่ได้เป็นประมุข อันนี้ก็ถ่ายแบบ ข้างหลังบ้างข้างหน้าบ้างนะเพราะว่าแกกำลังทำงานอยู่นะครับ แล้วก็คุณยาย นะครับ วันนี้ ฝนฟ้า เย็นสบายฝนตกโปรยๆ นะครับ ก็น่าจะทั้งวันนะครับเพราะว่าพายุเข้า แต่ว่าไม่หนักนะครับไม่หนัก แล้วเราจะไปดูนะครับแม่ครัว วันนี้ก็มีกับข้าวอะไรบ้างก็น้องสาวในชุมชนนะครับเป็นลูกเจ้าภาพเหมือนกันนะครับน้องเอ๋วอ่ะเรามาดูครับแม่ครัววันนี้มีโอ้โห เต็มกระทะนะครับ
แกงส้มค่ะ
อันนี้ก็แกงส้มนะครับอ่ะ
หม้อใหญ่
แม่ครัวเดือนปลาดุง นะครับ เจ้าภาพ อันนี้แม่ครัว แม่ครัวยังไม่ต้องอาบน้ำนะครับ <laughs> อันนี้ก็
ตื่นตั้งแต่ตีสาม
อะไร เออนะครับ นี่
ขี้เหร่ต้องถ่ายสวยๆนะ ถ่ายไม่สวยไม่ยอมนะ
นะครับ เดี๋ยว ไว้อีกประมาณสักพักใหญ่ๆ จะมาดูคุณแม่ร่มเย็นนะครับก็จะมาเล่นสดที่งานนะครับ อันนี้เรามาเซิร์ฟเซิร์ฟกันก่อนนะครับ
ចាក៏ម្រាមដៃទាំងដប់ក៏សូមក្រាបสวัสดีแม่ออกបងប្អូនចាក៏សូមអនុមោទនាแม่เจ้าภาพเอาเจ้าภาพបងប្អូនទាំងអស់រួមគ្នាចាថ្ងៃនេះក៏គិតជាធ្វើជាចាចេញភាសាយើងគ្រប់គ្នាក៏បានប្រគិតបុណ្យកឋិននៅប្រទេសម៉ែអេចាបងប្អូនទាំងអស់រួមគ្នាហូបបាយផឹកទឹក แอดหอยก็มามือกระตรึมเด้อ จ้าขอบคุณกระดังแม่ครูพังเด้อจ้า จ้ากับข้าวอร่อยอร่อยมากจ้า จ้าสเนกอารุคุณตะดัลผู้นำสอบตคณะกรรมการกลุ่มอสมกรุบกรุบเนี่ย จ้าเบอร์สลิงเลิงตีเดอบางเด้อ
សូមក្រាបสวัสดีជំរាបសួរមេឪយាយតាបងប្អូនដែលបានមករួមគ្នាធ្វើបុណ្យបាទថតកឋិនក្នុងថ្ងៃនេះរួមបុណ្យក៏មានបងស្វែងបងផុងសៃឆយផាន់មេអៀមเติมทรัพย์បាទបានកើតជាគំនិតបានគិតសាងបុណ្យតសាសនាចេញប្រសាក្នុងថ្ងៃនេះណបាទគួរចំណោះហើយក៏សូមអរគុណយ៉ាងច្រើនท่านเจ้าภาพเจ้างานបងប្អូនយាយតាដែលបានឲ្យឱកាសทีมงานกันเตรียมร่มเย็นสัจธรรม គ្រប់ទាំងអស់រឿងគ្នាបានមករួមអនុមោទនាបុណ្យបានមករួមสร้างความสุขความบันเทิง โอ้ยไม่เอาบองปูนผู้ไปยายตาบานเกิดเจียมมหรสพกนาทางไงกนองไงเนี่ยเกิดปักเพลงตระเจียตระจุมบัดอันยืยบัดบันสดับบันโชรจุมคเนียเด้อบาท ช้าช้า เลิกใดบังคมภาคภูมิโกนสมทรงพญา สเลงศิลปินกระใจกระใจเนาก็มิงทรงพญาสเลงก็ดัลแม่เอา โมจรีไงแน่ แม่เบยตัวเมียนของอาเรา บีชงายเดลโกนเกยเตาภาคภูมิโกนเป่ามันเตือนพลึกกุล โกนประเกิดโม โนสรองเมืองโพ อำเภอ ห้วยราชรูปเรียงโกนมันเสาสาดโนอำเภอห้วยร จังหวัดบุรีรัมย์ บานสลับโกนจริงแม่เวยก็เมียนถูกนาบกรรม สเลงโกนแตรจริงแตรกประดำ โอ้ยไม่เอาจำจำภาคภูมิโกนแม่ พอโควิดเพลอ บาดโมเจอแม่เอาตีทำไม พเยอสเลงโตดอลตายายศิลปินรุ่นทำไมสมฝากความหวัง อรคุณเจ้าภาพโกนสมอรคุณอย่างคลัง ช่วยเชียร์กดโปรยดัง สมฝากความหวังตุกน้องแฟนแฟนช่วยเชียร์กดโปรยดัง สมฝากความหวัง ตุกน้อง แฟนแฟน บัดโจลโมเดอร์แม่เด้อเดินพลองโมดอลเลยก็โบ เตรียมลิงจุ่มกนีบาดกระดองในแน่ ท่านเจ้าภาพบานสืบสานบาท ประเพณีทอดกันเพ็ญเกิดเกี่ยววัฒนธรรมขนบธรรมเนียมสดเตรยึงมันเดลจอยบัดมาชนะเมียนมานอง เพราะฉะนั้นเฮ้ยมารวมมุตเนียบรรจุมคนีบาท ขอบคุณครับ ช้า เชิญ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  เชิญ มาชนะแม่เอ้ยเมียนมานองอยู่เมยกรอยลูกเอาว่าใจประสา มาชนะแม่เอ้ยว่าเมียนมานองกรอยลูกเอาขนาใจประสา เธอบนตาวาศาสนา ว่าเธอบนตา ศาสนาโจลวัดว่าทอดว่ากนาเทนเอ้ย ขอเสียงหน่อยจ้า เด้อเด้อเด้อ ขอบคุณครับ เอ อยู่เนยเจ้าภาพว่าจดหน้าผมมาแม่เอ้ยว่าไงแน่เจ้าภาพว่าจดบนนา ทางไงแน่เจ้าภาพบอกจดผมมาอยู่น้อยไงแน่เจ้าภาพบอกจดหน้าบนนา บ้านสลาอ้องอาว่าเตรียมโทนาเองบ้านสลาอ้อว่าเตรียมโทนารวมเนียขึ้นนาบนทอดว่ากันนาเทนเนย อาขอเสียงเจ้าภาพหน่อยจ้า เฮ้ย เฮ้ย มา เอนาทีไม่เอ้ยว่าชาวพุทธนะยังปันนาติบัตไม่เอ้ยมันอ้อยโซน นาทีแม่เอ้ยนอชาวพุทธยังปันนาติบัตไม่เอ้ยมันอ้อยโซนไงในงาบานรูมบองว่ารูมโปนไงเน่งบานรูมบองว่ารูมโปนแก้วเมียนาตรโยนทุบือบนาจุมมาคดี เด้อเด้อ เฮ้ย เฮ้ย จ้าจ้าโอ้ยมีความสุขต้องเอาเรื่องกันเองเนื้อบานเด้อ อ่าขอบคุณครับ เอ คนสมอากูลมาจ้ารางวัลนาน้ำใจเมียนจัดนาเลื่อมใสทุบนว่าโอ้ยตีนะว่าอาคุณมาจ้ารางวัลว่าน้ำใจอาเมียนจัดนาเลื่อมใสทุบนว่าโอ้ยตีนะโอ้ยบางบางมันเกิดว่าเมียนมีนะ ก็ไม่เด็กอ่อนอยู่เนยว่าเด็กเกลียนะโอ้ยเกิดหลานเนี่ยเมียนะกระแส ถอยเอ้ย เฮ้ย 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 จ้า เอ โอ้ยเมียเตโยเนยนอกความโศกสนุกมาสนุกแก้เว้ยสงสารโอ้ยเมียเต ความโศกสนุกมาสนุกโอ้ยเมียโศกกระเซ็นสาร กดตรองนาสำราญนี้ไว้จดบาน กดตรองนาสำราญไว้จดบานมีประอาดักธนาคารนาโอยสลาปรม ช้าช้า เฮ้ย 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 อะไรเรื่องนี้เนาะแม่ เทเจคเนียเด้อบัตรกระดาวคลื่น บาทขอบคุณครับบาท ขอบคุณแม่นวลบาท ขอบคุณคุณแม่สงวนบาทเด้อนี่ นางเอกคอนเอาดาวไทย โอ้ยแม่อายุวิ่งกันเฮงเจริญนะแม่เด้อสนุกสบสบาย ฮึ ฮึ มาสนิทขยับจังหวะเลยบาท ปการีปการโรยแม่อรคุณปกาดอกกุหลาบบาทกระโอบกระโอบเนาะก็ส่งไว้แม่รีกลูกปากาละออลูกปากาตัวตรองนาก็จูบแต่น้องเปรียบไปเสียแต่น้องบอลเนอบาท เฮ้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  ตนองไอเนนาไงยาละ กระบมบางเลย โยนเนยไงเนนองไงยาจี ก็ไม่เด็กกรุณาเด็กอารี โอ้ยเมียเตความโซ ตนอแม่ครูอาวาครู ละแม่เวย บ้านจันในว่าจันนานอง บางปูนบ้านสีว่าบ้านโจกเอ้ย โมรูปนากันเทนนะว่าโมรูปนกนาเทนเน ชาชาชา เจ๊เจ๊เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณครับ ประเพณีสระเองลาเมเวย มันทาทเมลีรมุยเจน มันเดลโจลบานทอดกันเทนนา ยืนปัดนัดมีบ้านนาสืบต่อ ประเพณีพันนายืนลาเมเวย แกเวรีตาเล็กลา เมียนสบายกรอบสบายซาสละเนจัตุอาปัจจัย ว่าเดิมกเนียว่าเริ่มมาฉลองลาเมเวย ว่าเฮกันเข็นอยู่บรมัย มีแต่เม็ดโลกมหากระเสถอย บานลือใดว่ามุตนีบานลือใดโนมุตนาตนี ชึบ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 ชาชาชา ฮึฮึ มา คนตกขอบคุณมาเวนเวนละเมเวย โอ้ยเมลาปองเมียนซอง โอ้ยเมบานภาษาบานจง แม่ก็ไม่ดิ้งอายากรอ แม่บานปลายน้ำใจ ลาเมเวย แม่มาปล่อยบานอย่างลา แม่บานโมดาไดอาดากอ แม่เวยก็ไม่ดิ้งยาเด็กอาคลี จ้าจ้าจ้า จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จ้าจ้าจ้า โอ้บานมือชาบสลับแล้วน้อยไง รูปเนียเธอบอลแม่เอ่ยไงในบ้านลอ รูปเนียเธอบอลนาไงในบ้านลอ สละอาเสาอาก็ จัดนาตุปันใจสละอาเสาอาก็ จัดตุว่าปันใจคลังอาโคสละโคคลังอาโคสละทลาย สละอาโคสละโค คลังอาโคสละทลายสละรางวัลน้ำใจ เธอนาบนอ้อยเตียนสละรางวัลน้ำใจเธอนาบนอ้อยเตียน จับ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 จ้า กำไมข้างนิ่งออดกำไมอาปอดนิ่งอาเพลียดกำไมข้างนิ่งอาออดกำไมปอดนิ่งเพลียดเอ้ยเมียวเออตะเนียเมียนกำไมเด้งซาเด้งอาโซนวลาเมเว้ยกำไมเด้งซาเด้งโซนมาเธอนาบนนางไงเน่จุมาบ้างว่าจุมาโปน บานเธอบนไงเน่จุมมาบองจุมโปนจุมมามัดโกนโกนจุมมามัดเจ้าเจ้าว่าจุมมามัดโกนโกนเพื่อบนรูปบองโกนโกนเจ้า ชาชาชา ใช่ใช่จ้า สาธุ โอ้ยเมียนาเตความโศกก็ไม่เมียนทุกเมียนกรรมโอ้ยเมียนเตความโศกก็ไม่เมียนทุกเมียนกรรมสวยนาเพชรไรอันเนียก็เจดอยปัวรัตสวยเพชร
ด้วยเจียงตาย เจียงตายเวียนมันจะเล่น